สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามดูซานอารีนานะครับในเกม europaleague ระหว่างวิกตอเรียเพิลเซนนะครับพบกับ manchesterunited และก็เป็น manchesterunited นะครับที่บุกมาเอาชนะวิกตอเรียไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ได้ทั้งสามประตูนะครับเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกม ในเกมนี้เราก็จะเห็นในเกมผมคาดหวังในเรื่องของการพัฒนาการเล่นของแมนยูของในยุคของอโมริมก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารูปแบบเกมของแมนยูก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ปีกทั้งเอ่อวิงแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับ ขวาเป็นดาโลนะครับ ซ้ายเป็นมาลาเซีย ผมว่า เนี่ยน่าจะเป็นแบ็กที่อโมริมเนี่ยอยากจะได้ อยากจะได้ก็คือมีความเป็นวิงแบ็กธรรมชาติ มากกว่าที่ใช้อามัดเดียโลอามัดเดียโลนะครับเด่นในเรื่องของเกมรุกก็จริง แต่เกมรับนั่นก็คาดหวังจากตัวเขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวของอามัดเดียโลเองก็ไม่ใช่ปีกเออไม่ใช่วิงแบ็กโดยธรรมชาติ เขาเป็นปีกมาก่อน ดังนั้นจะไปคาดหวังในเรื่องเกมรับจากอามัดเดียโลนั่นก็คงไม่ใช่โจทย์ด้วยเหมือนกัน วันนี้อามัดเดียโลก็เลยได้ยืนต่ำกว่าตัวของเซิร์กเซ่ที่ยืนเป็นหน้าเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอีกคนหนึ่งนะครับที่ยืนคู่กันนั่นก็คือมาคัตแรดฟอร์ดที่ยืนอยู่หลังตัวของเซิร์กเซ่ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับใช้วันนี้ใช้คาเซมิโร่นะครับจับคู่กับบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็สามเซนเตอร์ก็เป็นริซาโนมาติเนสแมทเทียสลิกแล้วก็มาสลอุยผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า วันนี้เกมของแมนยูเรียกว่าอึดอัดมากพอสมควรเล่นไปก็ มันช้ามันช้าด้วยแล้วมันไปข้างหน้าไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นนั่นก็คือเวลาที่พวกเขาเจอเกมแบบนี้แมนยูจะเล่นยังไง เราจะเห็นนะครับแล้วเราชินกับการที่แมนยูนั้นเล่นกับหลายๆทีมมา และทีมเหล่านั้นจะมีพื้นที่ให้กับนักเตะแมนยูได้เล่น พอช่องมีเยอะนะครับแม้นักเตะแมนยูจะใช้ความเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นการนาโชแรดฟอร์ดรวมไปถึงอามาเดียโลเออเซิร์กเซ่ลามุชอยลุนนักเตะเราเนี้ยของแมนยูมีความเร็วทั้งหมด ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามไปเจอทีมที่ทำเกมรุกใส่พวกเขา และพวกเขาเล่นเหนียวแน่น และนั่นแหละครับพอมีพื้นที่แมนยูชอบมากๆในการเล่นบอลสั้นๆ เล่นบอลจังหวะเดียว และไปข้างหน้าด้วยความเร็ว หนึ่ง สอง สาม แล้วเป็นประตูอย่างที่เราเห็นมาหลายๆเกม ปรากฏว่าพอเข้าสู่เกมนี้ วิกตอเรียเองนะครับเขาเล่นเกมรับไม่ได้เปิดเกมรุกเข้าใส่แมนยูตั้งแต่ต้น สิ่งหนึ่งนั้นก็คือทำให้แมนยูนั้นไปต่อลำบากมาก เหมือนคนที่ คือมันมันไม่มีไอเดียในการที่จะเข้าทำเลยครับเราจะเห็นว่าเกมของแมนยูนั้นรอจังหวะเพื่อที่จะเล่นเร็ว พอไปเจอเกมรับแน่นๆแบบนี้จากวิกตอเรียเนี่ยคือก็ออกไปทางด้านข้าง ออกไปด้านข้างก็สาดเข้ามาบ้าง คือมันไม่มีจินตนาการในการเล่นนะครับ ขยับก็ขยับกันน้อย ไม่ได้ขยับไปเป็นกรุ๊ป คนที่จะไปรอเอาบอลก็ไปรอเอาบอลอามาเดียโลก็รอเอาบอลลาคัสแรดฟอร์ดก็รอเอาบอลเซิร์กเซ่ก็รอเอาบอล นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแมนยูในลักษณะการเล่น ดังนั้นในช่วงของครึ่งแรกเราจะเห็นกันแบบนั้น ส่วนโอกาสของแมนยูหลายๆครั้งมันมาจากจังหวะที่ตัวของวิกตอเรียเองนะครับพยายามจะทำเกมเข้าใส่แมนยูและถูกแมนยูตัดบอลได้หรือแม้กระทั่งแมนยูสามารถที่จะเล่นเร็วได้พวกเขาก็จึงมีโอกาส ไม่ว่าจากตัวของบูโน่เองก็ได้ซัดเหมือนกันอามัดเดียโลก็มีโอกาสได้รองเหมือนกัน แล้ววันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากแมนยูในช่วงครึ่งแรกเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าสมาธิของแรดฟอร์ดเองก็ดูหายหายไปเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับมันช่วงท้ายของครึ่งแรกก็ไปผลักผู้เล่นของวิกตอเรีย คือผลักแบบไม่มีบอลแล้วก็รับใบเหลืองไป ไม่มีเชิงไม่มีบอลไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เจอวิ่งผ่านหน้าก็ผลักไปเลย บูโน่ เฟอร์นันเดสเองก็ออกอาการหงุดหงิดอีกแล้วนะเชื่องซึ่งต้นต้นเกมของครึ่งแรกอ่ะเราจะเห็นนะครับว่าวิ่งไปแท็บมือกับตัวของเซิร์กเซ่ด้วยมันมีจังหวะที่เซิร์กเซ่นั้นมุดเข้าไปได้ดีนะมุดเข้าไปได้ดีจนกระทั่งหักเปิดเข้ามาตรงกลางแต่ถูกติดผู้เล่นของวิกตอเรียแล้วออกหลังไป ผมว่าจังหวะนั้นเขาก็ทำสวยนะ แต่นั่นแหละครับมีบูโน่นะครับที่เป็นในฐานะกัปตันผมชอบนะในการเข้าไป tap มือแล้วก็มีการปรบมือให้แล้วก็มีให้แบบบิวอัพ กำลังใจให้กับตัวของเซิร์กเซ่ด้วยนั่นคือในช่วงของครึ่งแรกแต่หลังจากที่เล่นไปแล้วเจาะไม่ได้ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรครับคือไม่มีจินตนาการไม่ไม่รู้ว่าจะต้องเจาะยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยเตรียมมายังไงในเรื่องของการที่จะเล่นโดยที่ถ้าไปเจอคู่แข่งเนี่ยขวางอยู่แบบนี้ อย่างที่ผมพูดไปเกมของแมนยูนั้นจะเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สามแล้วก็หลุดเข้าไปหรือแม้กระทั่งเล่นบอลสั้นๆกันอย่างที่เราเห็นแต่ถามว่าโอกาสในช่วงของครึ่งแรกแมนยูมีไหมก็มีครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชัดขนาดแบบโอ้โหต้องเป็นประตูผมควรจะได้มันไม่ขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในช่วงของครึ่งแรกที่แมนยูพยายามจะทำนั่นก็คือการออกบอลจากโอนาน่าถ้าเขาไม่สามารถบิวอัพเกมขึ้นมาได้เขาจะเปิดบอลไปหาตัวของเซิร์กเซ่ให้เซิร์กเซ่นั้นเป็นคนพักบอล หรือแม้กระทั่งเล่นบอลจังหวะเดียวไม่ว่าจะเป็นตับบูโน่หรือแม้กระทั่งตัวของคาเซมิโร่พยายามจะเล่นบอลจังหวะเดียวให้มันเข้าล็อกของตัวเอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปที่หน้าประตูหรือแม้กระทั่งเปิดหักเข้ามานี่คือสิ่งที่แมนยูพยายามจะทำ และอีกประการหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนั่นก็คือการที่มุ่งไปข้างหน้ามันจะไม่มีการย้อนกลับมาแล้วเป็นบิวอัพเกมแต่สิ่งหนึ่งที่พอจะส่งบอลกลับมาหลังได้นั่นก็คือไปข้างหน้าไม่ได้ก็จะคืนมาหลังพอคืนมาหลังก็จะคืนไปถึงผู้รักษาประตูบ้างนะครับแล้วก็ทางออกไปวันนี้วิกตอเรียเองก็ไม่ได้มา press สูงขนาดนั้นด้วยซ้ำ เกมของแมนยูมันขาด ขาดไปจริงๆในการเชื่อมกันมันขยับขึ้นไปไม่พร้อมกันเดี๋ยวเรามาว่าประเด็นนี้กันนะผมอยากพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นในช่วงของครึ่งแรกจึงอึดอัดมากๆสำหรับทั้งคู่นะทั้งวิกตอเรียเองแล้วก็ด้วยโดยเฉพาะตัวของแมนยูด้วยอึดอัดจริงๆนะครับในช่วงของครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มเกมขึ้นมานะครับก็เหมือนเดิมครับเกมมันยังคงอึดอัดอยู่และก็เป็นมาเลเซียนะครับที่ทุ่มคืนหลังมา พอทุ่มคืนหลังมาก็ถึงตัวของริซันโดมาร์ติเนสก็ยืนเป็นสามเหลี่ยมนะก็ดูปกตินะจนกระทั่งริซันโดมาร์ติเนสเนี่ยคืนบอลไปหาโอนาน่า นักเตะของวิกตอเรียเนี่ยก็วิ่งเข้ามาบีบหมดแล้ว คือไม่มีมุมแล้ว นอกจากจะคืนไปหาริซานโดมาร์ติเนสกับเตะยาวไปข้างหน้า ผมว่าเตะยาวไปข้างหน้าเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สุด ปรากฏว่าโอนาน่าเลือกที่จะจ่ายยัดหาตัวของเดลิก แมนเชสเตอร์ลิกเองนะครับก็มีคนวิ่งเข้าหาเขาแล้วนะ พอเขาจับบอลแล้วมันลั่น ด้วยความที่จ่ายบอลยัดมาหานั่นแหละ ก็ถูกฉกไปได้นะครับ สุดท้ายก็ไหลบอลเข้ากลางไปเป็นประตูนะครับทำให้วิกตอเรียขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในช่วงของต้นครึ่งหลัง ประมาณหน้า ห้าสิบสาม ประมาณเนี้ยครับ เกมไม่ได้มีอะไรกดดันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่อยากบิวอัพเกม โปรแกรมมาแบบนี้มันก็เลยทำให้เกมออกมาอย่างที่เห็น ก็ต้องบิวอัพขึ้นไปสุดท้ายก็พลาดนะครับ พอพลาดเสร็จก็ถูกนำไป แมนยูก็รีบเปลี่ยนเกมทันทีนะ เพราะว่า ก่อนหน้าที่แรชฟอร์ดจะออกไปครับ เขามีการ น่าจะพยายามไปสกัดนั่นแหละ แต่ว่าขาหลังเขาลากไปแล้วไปโดนเท้าของผู้เล่นของวิกตอเรียเหมือนกัน แล้วล้มลงไปดีดดิ้นเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ในช่วงของครึ่งแรกเราจะเห็นมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเอามือไปผลักผู้เล่นของวิกตอเรียแล้วล้มลงไปนั่นคือใบเหลืองนะ ไอ้จังหวะเนี้ยพอเริ่มมาเนี่ย ขนลุกเหมือนกัน เพราะว่าผมผมกลัวว่าจะโดนใบเหลืองที่สอง แต่โชคยังดีนะที่ผมมองว่าแรชฟอร์ดเองอะเจตนาเขาอะเหมือนจะบล็อกลูกเปิดมากกว่าที่จะทำร้ายคู่แข่ง ดังนั้นกรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไร คืออันนี้ตัดสินถูกแล้ว เพราะแรชฟอร์ดไม่ได้พุ่งเข้าไปหาคู่แข่งนะ แต่เขาพุ่งสไลด์ไปเนี่ยพยายามที่จะบล็อกจังหวะเปิดหรือจังหวะจะส่งไปให้เพื่อน แต่นั่นแหละครับขาหลังของเขาอะขาหลังของแรชฟอร์ดที่เวลาเขาพุ่งสไลด์บล็อกไปขาหลังอะมันปลายสตั๊ดแหละครับ มันไปโดนผู้เล่นของวิกตอเรียล้มลงไป ก็เข้าใจได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนตัวไปนะครับ แล้วก็ส่งไม่ว่าจะเป็นฮอยลุนลงมา ฮอยลุนลงมาก็ซัดไปสองประตูนะ แต่ผมมองว่าสองประตูที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะลูกตีเสมอนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นวันนี้จากแมนยูนั่นก็คือเรื่องของจังหวะการเล่นก็แล้วกัน ผมมองว่าจังหวะที่แมนยูตีเสมอได้จากอามัดเดียโลหลุดเข้าไปอ่ะผมว่าสวยแล้วนะ แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือการเปิดเข้ามาตรงกลาง หรือการเล่นเป็นทีมเปิดหาเพื่อน แต่สิ่งที่ตัวของอามัดเดียโลเลือกก็คือจบเอง ซึ่งมุมของเขาถามว่ามีให้ยิงไหม มี แต่เพื่อนที่รออยู่ดีกว่าไหม ดีกว่ามากเลยครับ นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกคนก็คือ พื้นที่ของแมนยูของอามัดเดียโลเนี่ยพอหลุดเข้ามามีให้เล่นไหม มีครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เขาไม่เลือกเขาเลือกที่จะซัดเอง และบอลก็ไปติดผู้เล่นของวิกตอเรียก่อนที่จะมาเข้าทางลามุชฮอยลุน tap in เข้าไปง่ายๆ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ถ้ายิงจังหวะนี้แล้วบอลเด้งออกไปดังด้านข้าง เลยข้ามคานออกไปเด้งออกหลังไป โอกาสที่แมนยูจะตีเสมอจังหวะนี้ผมว่าก็คงไม่เกิดขึ้น เกมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของวิกตอเรียเองพยายามจะทำเกมรุกเข้าใส่แมนยูด้วยเหมือนกัน เพราะหลังจากที่ตีเสมอไปเกมของแมนยูควรจะดีขึ้น ควรจะเล่นแล้วกดดันวิกตอเรียได้ แต่ปรากฏว่าเล่นไปก็ซึมไปเหมือนกัน อยู่ดีๆก็ซึมๆไปนะครับ เล่นไปดูเหนื่อยๆดูล้าๆตามจังหวะการเล่นของวิกตอเรียด้วยเหมือนกัน วิกตอเรียใช้พละกำลังเยอะมากนะครับในเกมนี้ในการไล่นักเตะแมนยูและพยายามจะทำเกมรุกเข้าใส่ใช้พลังงานเยอะมากจริงๆ เลยดูพวกเขาเหนื่อย แต่แมนยูก็เหนื่อยตามด้วยเหมือนกัน ก็เปลี่ยนเอาทั้งกานาโชลงมา เปลี่ยนเอาอูกาเต้ เอาคาเซมิโร่ออกไป เปลี่ยนทุกอย่างลงมา ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีก็ลงมาด้วย เปลี่ยนทุกอย่างเท่าที่มีแล้วรวมไปถึงเมสันเมาท์ด้วยวันนี้ที่มีโอกาส หลังจากที่วิกตอเรียพยายามจะทำเกมรุกเข้าใส่แมนยูในช่วงประมาณสัก ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย แมนยูมีโอกาสเยอะมาก เพราะอะไรครับ เพราะวิกตอเรียนั้นทำเกมรุกขึ้นมา พื้นที่เปิดครับ แมนยูชอบมากเลยนะครับ พอมีพื้นที่ให้เล่นในช่วงของท้ายประมาณ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม แมนยูโอ้โหวูบวาบมาก เมสันเมาท์โอกาสหลุดเข้าไปหลายครั้ง สิ่งหนึ่งนะครับ ผมว่าโอกาสของเมสันเมาท์อ่ะหลายๆครั้งควรจะเปลี่ยนเป็นประตู ยิงไปติดนะจังหวะที่หลุดเดี่ยวเข้าไปอ่ะผมว่าจังหวะนั้นอ่ะคือจังหวะแรกอ่ะจับบอลไม่ดีแล้วจังจังหวะที่อามัดเดียโลนะครับเขาลากตัดมาให้แล้วเขาเงยหน้ามองเห็นเมสันเมาท์ว่างอยู่ก็ส่งไปให้ปรากฏว่าเมาท์จับจังหวะแรกเนี่ยมันล้นไปนิดนึงพอถึงจังหวะสุดท้ายที่เขาจะยิงไปผู้รักษาประตูออกมาเร็วครับมุมมันก็เหลือน้อยอย่างที่เห็นผมว่าบอลแรกสำคัญเมสันเมาท์อาจจะจับไม่ดีเท่าที่ควร นั่นคือครั้งแรกครั้งที่สองก็หลุดเข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิงไปติดผู้รักษาประตูเหมือนกันเมสันเมาท์วันนี้ลงมาโอกาสเยอะมากนะครับสำหรับในตัวเขาเองด้วยสุดท้ายนะครับแมนยูมาได้ลูกสำคัญนะครับประตูที่สองนะในช่วงประมาณนาทีที่แปดสิบ ไปหน่อยหนึ่งนะจากลูกฟรีคิกตรงกลางสนามหลอกเล่นกันดีนะครับผมว่าอันนี้ก็คงเป็นลูกสูตรที่อโมริมนำมาใช้อันนี้ก็ต้องชื่นชมด้วยเหมือนกันมีลูกสูตรเล่นกันและและที่สำคัญนะครับจังหวะนี้ผมชอบอย่างหนึ่งพอบรูโน่ให้บอลไปหาตัวของราโมสฮอยลุนเนี่ยมันเป็นด้านที่เขาเอาตัวเหลี่ยมเขาเนี่ยเอาตัวความหนาของเขาบังผู้เล่นของวิกตอเรียไว้และให้บอลเนี่ยมันมาเข้าทางซ้ายจับบอลจังหวะแรกเนี่ยบอลมันกระดอนพื้นก็จริงนะครับ เหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเขาที่เบียดไปในตอนแรกอะทำมาได้ดีก็เลยมีโอกาสได้ซัดจังหวะที่สองสวยงามมากนะผมชอบลูกนี้ของแมนยูมากนะมันเป็นจังหวะที่เล่นด้วยลูกสูตรของพวกเขาและฮอยลุนก็ทำได้ดีมากจริงๆและเป็นประตูที่สองของตัวเขาด้วยในเกมนี้ หลังจากนั้นแมนยูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง โอกาสของแมนยูหลังจากนี้มีมีเยอะมากขึ้นไปอีกมากกว่าในช่วงก่อนหน้านี้อีกนะเพราะว่าวิกตอเรียเองครับเขาไม่เขา คือสกอร์นี้ยังไงก็แพ้ดังนั้นเขาต้องพยายามตีเสมอให้ได้ก็เลยทำเกมรุกเข้าใส่แมนยูเพื่อที่จะตีเสมอให้ได้เหมือนกัน สิ่งที่แมนยู เอ่อทำต่อมานั่นก็คือโอกาสในทีมมีเยอะมาก หลุดกันขึ้นมาบ้างสาม สามต่อหนึ่งบ้างปรากฏว่าเล่นชิ่งไปมาสุดท้ายไปจบที่แอนโทนียิงไปก็ไม่แรงเหมือนกัน จังหวะอะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นที่ผมมองว่าจังหวะสุดท้ายของแมนยูวันนี้ต้องคมกว่านี้ หลายๆครั้งนะครับแมนยูขึ้นมาเนี่ยผู้เล่นมีมากกว่าวิกตอเรียด้วยซ้ำ แต่นั่นแหละครับประตูมันไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องไปว่ากันเหมือนกันนะว่าความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายที่ผมว่ามันไม่สบ มันไม่พอดีกับโอกาสที่แมนยูควรจะได้เพิ่มมากกว่านี้อาจจะเป็นสามอาจจะเป็นสี่อันนั้นว่าไปนะครับในเกมนี้นะแต่ถามว่าเวลาที่พวกเขามีพื้นที่เล่นได้ดีไหมเล่นได้ดีมากครับในจังหวะที่แมนยูมีพื้นที่ให้เล่นจะเล่นเร็วมากแต่นั่นแหละครับมันย้อนกลับมาว่าถ้าไปเจอทีมที่ต้องเล่นเกมรุกใส่พวกเขาแล้วพวกเขาเล่นเกมรับอยู่แล้วตัดบอลมาได้แล้วใช้จังหวะเร็วแบบนี้แมนยูจะชอบมากๆในการเคาน์เตอร์ทีมเหล่านี้ แต่พอถ้าเกิดเป็นแมนยูนะครับทำเกมเข้าใส่คู่แข่งอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันผมว่าก็ต้องให้เวลากับอโมริมด้วยในเรื่องนี้นะ นั่นแหละครับนี่ก็คือแมนยูในเกมนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึง คือถึงแม้เนี่ยผมกำลังจะพูดว่าก็ไม่ควรตัดสินอโมริมอยู่ดีแต่ผมขออนุญาตเทียบนิดนึงก่อนก็แล้วกัน วันนี้เราจะเห็นอารมณ์นักเตะหลายๆคนก็มีมีความรู้สึกมันขัดขัดด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ดเองที่จับบอลลั่นไปสุดท้ายเนี่ยอาจผลในเรื่องของสนามอาจจะมีผลไหมผมว่าก็คงมี แต่มันก็ไม่ควรจะขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการเล่นต่างๆฟอร์มการเล่นบางทีจับไปบอลก็กระโดดกระโดดไปเราจะเห็นว่าจับแล้วล้นไปเนี่ยมีของแรดฟอร์ดสักครั้งหนึ่งรวมไปถึงแอนโทนีด้วยนะครับที่จับบอลแล้วบอลเนี่ยมันไหลออกด้านข้างไป อันนั้นไปว่ากันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของพื้นสนามหรืออะไรก็ว่าไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแมนยูตอนนี้นะครับก็เหมือนกับในยุคของเอริกเทนฮากอย่างหนึ่งนั่นก็คืออโมริมกับเอริกเทนฮากเนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง และกำลังบิ้วให้นักเตะเนี่ยเล่นแบบที่เขาต้องการได้ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายกันกับในยุคของเอริกเทนฮาก โดยที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขัดกับนักเตะมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นจากแมนยูณปัจจุบัน ส่วนถ้าย้อนกลับไปใน ในในในตัวของรุดฟานนิสรอยที่ได้มีโอกาสทำทีมในช่วงเวลาสั้นๆเราจะเห็นนักเตะของแมนยูหลายๆคนฟอร์มขยับขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคนคนหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นขึ้นมามากนั่นก็คือคาเซมิโร่หลายๆคนเรียกเขาว่าคาเซมิโร่ร่างทองด้วยซ้ำถามว่าก็คนเดิมไหมคนเดิมครับรูปแบบการเล่นของแมนยูแตกต่างไปจากเอริกเทนฮากไหมไม่เลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นในตัวของรุดฟานนิสรอยกับเอริกเทนฮากนั่นก็คือการ balance ของทีม เราจะเห็นนะครับทั้งยุคของเอริกเทนฮากกับตัวของอโมริมเนี่ยหนึ่ง สอง สามต้องเป็นประตูใช้ความเร็วพุ่งไปข้างหน้า จะไม่มีการดึงบอลกลับมาแล้วค่อยๆเล่นเหมือนกับในยุคของรุดฟานนิสรอยเราย้อนกลับไปดูกันได้นะครับถ้าใครหลายๆคนได้ชมแฟนๆของแมนยูเองได้ชมเนี่ย เราจะเห็นสิ่งหนึ่งของรุดฟานิสรอยนั่นก็คือการ balance ของทีม เขาไม่จำเป็นจะต้องพอได้บอลเนี่ยจะต้องเล่นเกมรุกเร็วทันที แต่จะหน่วงไว้และรอเพื่อนขึ้นมาเติม มัน balance กับนักเตะของแมนยูที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ตรงกลางสนามนะครับ นักเตะของแมนยูไม่ได้เร็วขนาดนั้น พอค่อยๆขยับกันขึ้นมา แมนยูเป็นทีมที่ผมมองว่าถึงจะไม่เร็วแต่ผู้เล่นที่พวกเขามีนี่คือระดับโลกทั้งหมด การเข้าใจในเกมการเล่นบอลสั้นๆ การการวิ่งหาช่อง ผมว่ามันไม่มันไม่ต้องเร่งจนเกินไป พอไม่เร่งจนเกินไปอ่ะ สมาธิในการจ่ายบอลจะมีสูงมาก พอพวกเขาไม่เร่งจังหวะ พอไม่เร่งจังหวะการอ่านเกมต่างๆ การเติมเกมมันถึงทันกัน เราถึงได้เห็นคาเซมิโร่ขึ้นมาเติมช่วยบรูโน่ในการออกบอลในการเล่นชิ่ง หนึ่งสอง หรือแม้กระทั่งขึ้นมาคุมจังหวะการที่ทำลายเกมคู่แข่งตรงกลางสนามได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ให้คาเซมิโร่เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยโดยใช้ความเร็วเนี่ยนั่นคือ ไม่ได้ครับคาเซมิโร่ไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วจัดจ้านจะขึ้นไปบู๊ลงมาเล่นเกมรับเติมเกมขึ้นไปไม่ครับต้องให้เวลากับเขาในการขยับตัวขึ้นไปเราถึงเห็นคาเซมิโร่ในยุคของรุดฟานิสรอยเรียกว่าร่างทองเลยก็ว่าได้การขยับขึ้นมาเติมเกมการใช้คลาสบอลของเขาในการยกบอลไปโดยที่ผมก็รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าไปไล่ press ไล่บี้แกหรอกเพราะว่าแกเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดังนั้นการออกบอลของเขาจึงมีเวลามากกว่าคนอื่นๆเราถึงเห็นการออกบอลของคาเซมิโร่ในตอนที่รุดฟานิสรอยเป็นผู้จัดการทีมครับมากกว่านี้ นี่คือความแตกต่างจากที่ผมเห็นนะในยุคของรุดฟานิสรอยแล้วผมรู้สึกชอบเหมือนกันและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนั่นก็คือภาษากายของนักเตะ ในวันที่รุดฟานิสรอยยังทำหน้าที่อยู่หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบูโน่เองนำมาโดยบูโน่เลยนะเขารู้สึก enjoy ไปกับ role แบบนี้รู้สึก enjoy ไปกับการเล่นแบบนี้ทั้งๆที่รูปแบบการเล่นของรุดฟานิสรอยกับเอริกเทนฮากเหมือนกันไหมเหมือนกันครับแต่มันแตกต่างแค่รายละเอียดในเกมก็เท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากพูดถึงในยุคของรุดฟานิสรอยกับตัวของอโมริมและก็เอริกเทนฮาก ถามว่าตัดสินเอ่อตัวของอโมริมในในเกมนี้เลยไหมก็คงยังก็คงยังนะครับสำหรับตัวของอโมริมเองก็ต้องไปว่ากันก็ต้องให้ ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับอโมริมด้วยนะผมมองว่าทีมนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่เขาเอาเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างในยุคของเอริกเทนฮากเราสามารถพูดได้เลยนี่คือทีมของเขา นักเตะหลายคนเขานำเข้ามานะครับแต่ทีมมันก็ไม่ได้ดีขึ้น เหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอแล้วก็ให้โอกาสกับอโมริมต่อไปนะแต่ผมมองว่าด้วยความที่เขามีรูปแบบการเล่นเนี่ยเป็นธงไว้แล้วนักเตะที่มีต้องเข้ากับรูปแบบการเล่นให้ได้ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้ง่าย สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายนั่นก็คือในตัวของกานาโชอีกเหมือนกันกานาโชอย่างที่เราเห็นนะครับการเล่นเป็นปีกของเขาสุดอันตรายจริงๆการใช้ความเร็วในการกระชากบอลของเขาอ่ะ หาตัวจับยากมากความเร็วจัดจ้านมันก็เหลือแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองที่กานาโชอาจจะต้องมีการ มีการบ่มสักหน่อยนึงหรือไม่มีการแบบว่าผมรู้สึกว่าต้องมีความ balance ให้เขาด้วยเหมือนกันว่าอาจจะมองหาเพื่อนมากกว่าที่จะจบเองก่อนไหมแต่ถ้าไม่มีใครยูอาจจะจบเองได้ก่อนอันนั้นมันเป็นรายละเอียดในเกมที่ผมว่าก็คงต้องไปบอกกันแต่ความสามารถในการเป็นปีกของกานาโชเองที่ผมว่าพอมาเล่นบทบาทเนี้ยที่อยู่เป็นเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุกหรือเป็น false nine อยู่หลังกองหน้าผมเข้าใจนะว่าการที่ให้เขามาอยู่ข้างหลังเนี่ยเพื่อที่จะเล่นบอลจังหวะเดียวกันแล้วตัวเขาก็วิ่งทะลุขึ้นไป แต่นั่นมันคือความคิดอะครับความคิดมันคิดได้แต่พอทำจริงๆมันจะได้ไหมเพราะว่ามันมีคู่แข่งด้วยไงครับ และที่สำคัญคนที่เล่นเป็นหน้าเป้าให้กับแมนยูจะเก็บบอลได้หรือจะเล่นบอลกับเพื่อนได้เหมือนกับที่จินตนาคิดไหมอันนั้นก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ผมอยากพูดถึงส่วนวันนี้นะครับเอาชนะตัวของวิกตอเรียเพิลเซนไปได้ผมว่าก็เพิ่มโอกาสให้กับแมนยูในการเข้ารอบติดหนึ่งในแปดต่อไปนะอันดับก็ขยับขึ้นมาเหมือนกันก็ต้องไปว่ากันเหมือนกันและต้องให้โอกาสแล้วก็เอาใจช่วยอโมริมกันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของรูปแบบการเล่นผมเชื่อว่าอโมริมเองเห็นชัดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะปรับยังไงก็ลุ้นให้แมนยูนะครับเป็นเหมือนกับเชลซีก็แล้วกันนะครับให้กลับเข้าสู่ระบบการเล่นหรือเข้ากับทีมให้ได้ไวๆเหมือนกับที่เชลซีของเอนโซ มาเรสกาทำได้ก็แล้วกันเอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะก็ถือว่าเป็นชัยชนะแหละเก็บสามคะแนนได้ก็ เป็นจุดที่ดีของแมนยูณปัจจุบันนะครับก็เดี๋ยวเอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดในเกมและเดี๋ยวมีอะไรสำคัญอะไรยังไงเรามาอัปเดตกันและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคู่นี้นะที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ